I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อดังยืนยันว่าลิเวอร์พูลถอนตัวออกจากดีลของมาเตอุส นูเนสเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังวูล์ฟแฮมป์ตันตัดเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาทิ้งไปเดอะเทเลกราฟครับสื่อชื่อดังที่มีความน่าเชื่อถือบนเกาะอังกฤษก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของมาเตอุส นูเนสกองกลางตัวเก่งจากสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและถือว่ามาเตอุส นูเนสเป็นนักเตะรายที่สามในรอบสัปดาห์ต่อจากจูดเบลลิงแฮมและยอสโก กาวดิโอที่ทางลิเวอร์พูลไม่กล้าสู้ราคาค่าตัวและตัดสินใจที่จะสละเรือตั้งแต่เนิ่นๆโดยในเรื่องนี้ของจูดเบลลิงแฮมนั้นนะครับทางด้านลิเวอร์พูลถูกทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โกงราคาในเรื่องนี้แบบสาหัสถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลออกมาประกาศในทันทีว่าได้ถอนตัวออกมาจากดีลนี้เรียบร้อยแล้วเพราะตัวนักเตะนั้นมีราคาที่แพงจนเกินไปในขณะที่ดีลของยอสโก กาดิโอนะครับกองหลังจากอาบาลิซิกนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องการยื่นข้อเสนอในราคาปกติแต่ทางด้านอาบาลิซิกยืนยันว่าต้องการที่จะปล่อยกองหลังทีมชาติโครเอเชียรายนี้ออกจากทีมนั้นจะต้องเป็นการฉีกสัญญาที่มีมูลค่าแปดสิบหกล้านปอนด์หรือหนึ่งร้อยล้านยูโรเท่านั้นการย้ายทีมในดีลนี้ถึงจะเกิดขึ้นได้โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเดอะเทเลกราฟก็ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลได้ประกาศถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของมาเตอุส นูเนสเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเหตุผลสำคัญนั้นก็คือทางสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันได้ทำการตัดเงื่อนไขประโยคปล่อยตัวหรือค่าฉีกสัญญาจำนวนสี่สิบสี่ล้านปอนด์ที่ระบุไว้ในตอนเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นหมายความว่าทางสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นต้องการค่าตัวในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ในจำนวนที่มากกว่าสี่สิบสี่ล้านปอนด์ที่เคยระบุเอาไว้ในสัญญาโดยเชื่อกันว่าค่าตัวของมาเตอุส นูเนสที่ทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เล็งเอาไว้นั่นน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยโดยทางลิเวอร์พูลครับมองว่าการที่ทางวูล์ฟแฮมป์ตันตัดประโยคปล่อยตัวออกจากจำนวนสี่สิบสี่ล้านปอนด์จากเนื้อหาในสัญญาไปนั้นทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้จ่ายเงินเกินความจำเป็นสำหรับดีลนี้และแม้ว่าทางลิเวอร์พูลนะครับจะต้องการได้ตัวมาเตอุส นูเนสเข้าสู่ทีมอย่างมากแค่ไหนก็ตามทีแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลรู้ว่าพวกเขากำลังถูกโกงราคาอยู่แล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะถอนตัวออกมาจากดีลนี้ในทันทีต่อให้นักเตะรายนั้นลิเวอร์พูลจะชื่นชอบและอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมมากแค่ไหนก็ตามทียกตัวอย่างในดีลของจูดเบลลิงแฮมเป็นต้นที่ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลพยายามติดต่อดีลนี้มาโดยตลอดและหลายฝ่ายก็เชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมพร้อมจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันแต่เมื่อทีมหงส์แดงถูกทางดอร์ทมุนด์โกงราคาไปไกลถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ได้ในทันทีเช่นเดียวกันสรุปก็คือณตอนนี้กับทางลิเวอร์พูลได้ประกาศถอนตัวออกมาจากดีลที่พวกเขาให้ความสนใจมาแล้วถึงสามคนด้วยกันนั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมมาตูส นูเนสและยอสโก กาวดิโอดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปแล้วนะครับว่าเมื่อถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะถอนตัวนักเตะคนไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่ นิวคาสเซิลได้ถอนตัวในดีลของเมสันเมาท์พร้อมทิ้งคำใบ้ที่เหตุถอนตัวเพราะนักเตะต้องการย้ายซบลิเวอร์พูลสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับได้ทำการตัดสินใจที่จะถอนตัวออกมาจากดีลการไล่ล่าตัวเมสันเมาท์แข่งกับทางลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางนิวคาสเซิลให้เหตุผลว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าไม่สามารถต่อสู้ในดีลนี้กับทางลิเวอร์พูลได้นั่นเพราะว่ากองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้มุ่งมั่นที่จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นทำให้ทางนิวคาสเซิลมองว่าดีลการย้ายทีมเมสันเมาท์ของพวกเขานั้นได้ปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังคงเป็นสโมสรที่ดีที่มีโอกาสที่จะคว้าตัวเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางสโมสรนิวคาสเซิลนั้นได้กลายเป็นทีมล่าสุดที่ได้ถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของกองกลางรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าทางทีมเดอะแม็กพายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่นำมาโดยกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนั้นชื่นชอบในฝีเท้าเพลย์เมเกอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เป็นอย่างมากและได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะนำเมสันเมาท์เข้าสู่สโมสรให้ได้โดยเมสันเมาท์นั้นเป็นหนึ่งในสามนักเตะที่ทางเอ็ดดี้ฮาวต้องการตัวเป็นอย่างมากต่อจากเจมส์วอร์ดพลาวและฮาวิบรัตต่อจากการพูดคุยกับตัวแทนของเมสันเมาท์ล่าสุดนั้นปรากฏว่าตัวของเมสันเมาท์นั้นมีความต้องการที่ชัดเจนว่าอยากจะย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และลิเวอร์พูลนั้นก็เป็นตัวเลือกแรกของเมสันเมาท์ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นก็ทำให้ทางนิวคาสเซิลเข้าใจถึงสถานการณ์ดังกล่าวของพวกเขาได้เป็นอย่างดีว่าไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ได้เพราะตัวนักเตะแสดงความชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าอยากจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลดังนั้นทางนิวคาสเซิลจึงไม่ต้องการที่จะเสียเวลาและเดินออกมาจากดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ในทันทีแน่นอนนะครับว่านี่คือคำใบ้ครั้งสำคัญที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้ในดีลการคว้าตัวเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเอเย่นต์ของเมสันเมาท์ก็ได้บอกกับตัวแทนนิวคาสเซิลด้วยตนเองว่าเมสันเมาท์ต้องการย้ายซบลิเวอร์พูลและคำพูดดังกล่าวนี้เองก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสที่ดีที่สุดที่จะได้ตัวกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมทัพดังนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจสักขนาดนี้แล้วก็ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจบการนี้ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถคว้าตัวเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมตามที่ตกเป็นข่าวในครั้งนี้ได้หรือไม่ เวอร์กิล ฟานไดค์ยอมรับว่านักเตะลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจจนทำให้ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับปะกำลังร่างยักษ์ของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าณตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลหลายต่อหลายคนนั้นกำลังมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจในฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลของพวกเขานั้นมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ซึ่งตัวของคนนั้นก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่สถานการณ์ดังกล่าวนี้จะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งดังนั้นฤดูกาลนี้เราอาจจะจำเป็นจะต้องเล่นแบบประคับประคองตัวให้จบฤดูกาลนี้ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านของตัวเอง สามสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมเก็บสามคะแนนสำคัญอันล้ำค่าและทำให้ลิเวอร์พูลมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าต่อไปโดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลโดยฟานไดค์กล่าวว่าผมคิดว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แปลกประหลาดมากๆสำหรับทีมของเราและเมื่อมีคนถามผมว่าลิเวอร์พูลจะจบอันดับที่สี่ในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ซึ่งผมก็ตอบกลับไปว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นจะต้องนำมาพูดถึงณตอนนี้สำหรับสถานการณ์การจบอันดับท็อปโฟร์ตอนนี้เรามองไปที่เกมต่อเกมเท่านั้นเรายังคาดหวังอะไรไม่ได้จนกว่าจบฤดูกาลนี้ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ทีมของเราต้องการความสม่ำเสมอและผมก็หวังว่าเราจะเอาชนะคู่แข่งไปได้เรื่อยๆจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ตอนนี้ทีมของเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องให้แก้ไขเรากำลังต่อสู้กับสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงของนักเตะภายในทีมผมยอมรับว่าตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจและผู้จัดการทีมก็กำลังแก้ไขเรื่องนี้อยู่ซึ่งต้องไม่ลืมนะครับว่าหากนักเตะแต่ละคนมีสภาพจิตใจที่ไม่แข็งแกร่งก่อนลงสนามแล้วก็ผลงานของทีมก็อาจจะแย่ตามสภาพจิตใจของนักเตะตามไปด้วยทีมของเขาเคยเป็นทีมที่มีสปิริตที่ยอดเยี่ยมเราเคยมีสภาพจิตใจที่แข็งแรงและเชื่อได้ว่าจะสามารถเอาชนะได้ทุกทีมและคว้าแชมป์รายการต่างๆเข้าสู่สโมสรได้แต่สำหรับฤดูกาลนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วทีมของเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปและถ้าฤดูกาลนี้เราแก้ไขเรื่องเก่านี้ไม่ได้ทันมันก็มองว่าอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งในฤดูกาลหน้า ผมยังคงเป็นคนที่คิดแง่บวกและเชื่อมั่นว่าทีมของเรานั้นจะยังคงสามารถกลับมาได้และทีมของเราจะไม่ต้องพบกับเรื่องแย่ๆไปจนจบฤดูกาลผมเชื่อว่าทีมของเราจะคืนฟอร์มเก่งและการเล่นที่ดีกลับคืนมาได้อีกครั้งการที่ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและนักเตะทุกคนจำเป็นจะต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแรงให้สมกับที่พวกเราได้แบกชื่อของสโมสรแห่งนี้เอาไว้ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องผิดหวังและต้องขอโทษกับฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ของทีมที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้และผมสัญญาว่าผมจะเก็บชัยชนะในนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้ให้ได้มากที่สุดเวอร์กิล ฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย ลือฟอเรสต์เตรียมทาบสตีเวนเจอราร์ดคุมทีมแทนสกอตต์คูเปอร์หลังโดนไล่ออกสตีเวนเจอราร์ดกับตำนานกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวถูกทาบทามให้มารับตำแหน่งผู้จัดการทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์แทนที่สตีฟคูเปอร์เจอราร์ดปรากฏตัวที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามสอง โดยที่ลีโอลูกชายทำหน้าที่เป็นมาสคอตให้กับหงส์แดงอีกด้วยแต่นี่ซันเดย์เวิลด์ครับรายงานมาว่าเจอราร์ดกำลังตกเป็นเป้าหมายที่นอตติงแฮมฟอเรสต์จะดึงตัวมาทำหน้าที่แทนสกอตต์คูเปอร์ที่ทำทีมผลงานย่ำแย่และตกมาอยู่อันดับที่ สิบเก้า ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่หกนัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ฟิมปองเชียร์มาเน่หนีพี่เสือย้ายซบไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลดีกว่า เอ็มมูเนียฟิมปองนะครับอดีตแข้งของอาร์เซนอลหนุนให้ซาดิโอมาเน่ตัดสินใจย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้เลยโดยเลือกย้ายกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้หลังมีกรณีปัญหาที่กระทบกระทั่งกับเลรอยซาเน่เพื่อนร่วมทีมเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงการกลับไปเล่นในอังกฤษอีกครั้งกับลิเวอร์พูลซึ่งบทสัมภาษณ์นี้ถูกปล่อยออกมาในช่วงที่เขามีปัญหากับเลรอยซาเน่เพื่อนร่วมทีมจนถูกสโมสรลงโทษไปเมื่อสัปดาห์ก่อนพอดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับฟิมปองเองนะฮะก็แสดงความเห็นว่าซาดิโอมาเน่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยเฉพาะเหล่านักเตะอายุน้อยๆจะได้รับประโยชน์มากมายจากประสบการณ์ของมาเน่เขาสามารถเล่นเป็นปีกหรือกองหน้าตัวเป้าก็ได้พวกเรามีนักเตะอย่างทอสซามาตินเนลลี่และชาก้าถ้าหากพวกเรามีมาเน่มาผสมผสานด้วยมันคงจะเป็นการแย่งชิงตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมเลยพวกเราจะทรงพลังมากผมสามารถจินตนาการได้ว่ามาเน่สวมชุดอาร์เซนอลได้เลยครับ ฟาวเลอร์อาจได้งานแรกในแดนผู้ดีที่ทรานสเมียร์ ร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตกองหน้าคนดังของลิเวอร์พูลอาจจะได้คุมทีมในเกาะอังกฤษเป็นครั้งแรกกับทรานสเมียร์โรเวอร์สโมสรในลีกทู ตอนนั้นกองหน้าสโมสรลิเวอร์พูลกับแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพันสิบสอง หลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งผู้เล่นควบกับผู้จัดการทีมเมืองทองยูไนเต็ดอยู่หนึ่งปีหลังจากนั้นก็ว่างงานยาวจนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า เดินทางมาคุมทีมบริสเบนรอสแต่ก็อยู่ในปีเดียวก็แยกทางกันไปอีกหนึ่งปีต่อมาเพื่อเดินทางกลับบ้านเกิดจากสถานการณ์โควิด ในปี สองพันยี่สิบ นะครับเจ้าตัวได้รับโอกาสทำงานอีกครั้งคราวนี้ไปอยู่กับอินเดียกับทีมอีสต์เบงกอลแต่ก็อยู่ได้แค่ปีเดียวเช่นเดียวกันก็ต้องแยกทางกันไปล็อบบี้ฟอลเลอร์ยังคงมองหางานในอังกฤษโดยก่อนหน้านี้มีข่าวเชื่อมโยงกับลีดยูไนเต็ดและสวินดอนทาวน์และที่มาแรงที่สุดก็คือเบรนท์ฟอร์ดซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ทีมจากลีกทูหันไปหามาร์คฮิวส์แทน ล่าสุดเป็นทรานสเมียร์โรเวอร์ที่ปลดเมกกี้เมลลอนออกจากตำแหน่งไปหลังทำผลงานอย่างย่ำแย่กำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งทางร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกจากรายงานของเดอะซันปัจจุบันทรานสเมียร์โรเวอร์ให้เอียนสดอลเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวซึ่งทีมไม่มีลุ้นอะไรแล้วในซีซั่นนี้โดยแข่งไป สี่สิบสี่ เกมมี ห้าสิบเจ็ด แต้มในขณะที่เหลืออีก สอง เกมของฤดูกาลนี้ แปดสิบ ล้านยูโรเอาไหมพี่หงไลซิบตั้งราคาขายกวาดิโอแล้ว อาบาเลซินครับทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้ตั้งราคาขายยอสโกกาดิโอกองหลังเนื้อหอมชาวโครเอเชียเอาไว้แล้วหลังตกเป็นข่าวกับหลายทีมดังรวมถึงลิเวอร์พูลของเราอีกด้วยกวาดิโอนะครับตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลและเชลซีมาตลอดก่อนอันนี้เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะอยู่ค้าแข่งกับอาบาเลซิกต่อไปในฤดูกาลหน้าเพราะสโมสรไม่ต้องการขายเขาออกไปอย่างไรก็ตามล่าสุดเหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนไปแล้วเมื่อทางสื่อเยอรมันระบุว่าอาบาเลซิกได้ตั้งราคาของจอสโกกาดิโอเอาไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบจุดหกห้า ล้านปอนด์ซึ่งพวกเขาก็พร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอหากมีทีมใดยื่นข้อเสนอในราคาดังกล่าวหรือมากกว่านั้น รีบหากุนซือถาวรคาร่าจวกแผนสเตลลินีหลังสเปอร์พ่ายยับ เล่นได้น่าอับอายสิ้นดี จิมมี่กาลาเกอร์จวกแท็กติกของคริสเตียนสเตลลินีพร้อมบอกว่าสเปอร์ควรที่จะรีบหาคนมาเป็นกุนซือแบบถาวรโดยเร็วที่สุด จิมมี่กาลาเกอร์นะครับอดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลตำหนิการวางแผนของคริสเตียนสเตลลินีผู้จัดการทีมชั่วคราวของท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยบอกว่ามันถึงขั้นน่าอับอายหลังจากแกเดียทองเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งหก ในเกมพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะครับเกมนี้นิวคาสเซิลนำห่างไปถึง ห้าศูนย์ นะครับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นาทีแรกจนทำให้สเปอร์แทบจะหมดหวังตั้งแต่ตอนนั้นและส่งผลให้สเปอร์มีเพียงแค่ ห้าสิบสาม แต้มเท่าเดิมจากการลงเล่น สามสิบสอง นัดพร้อมกับอยู่ที่ ห้า ของตารางคะแนนโดยตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ สี่ อยู่ถึง หก แต้มโดยทางปีศาจแดงยังเล่นน้อยกว่าอยู่อีก สอง เกมอีก จิมมี่กาลาเกอร์กล่าวผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดังว่านิวคาสเซิลเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาเล่นได้ดีมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้ขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เล่นได้อย่างน่าอับอายสิ้นดีพวกเขากลับไปใช้แผนที่ใช้กองหลังสี่คนเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ได้ยังไงกันในเมื่อปอโรเป็นฟูลแบ็กที่เล่นเกมรับไม่ได้แถมยังใช้เปริสิตเป็นปีกอีกพวกเขาต้องเอากุนซือที่เหมาะสมเข้ามาทำทีมได้แล้วไม่ใช่ใช้เพื่อนของคอนเต้สเตลลินี่เป็นคนรู้ใจของคอนเต้และเคยเป็นทีมงานของเจ้าตัว มีดีอยู่แล้วเจอร์เก้นคล็อปเชื่อกัตโปจะเป็นแกนหลักในแนวรุกของลิเวอร์พูลยุคใหม่กำลังหลักแนวรุกยุคใหม่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเชื่อว่าโคดี้กัปโปจะเข้ามาเป็นกำลังให้แนวรุกในยุคใหม่ไหวนะครับพร้อมบอกว่ากัปโปเล่นได้หลากหลายบทบาทอีกด้วย เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าโคดี้กัปโปมีดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในแนวรุกของทีมยุคใหม่ของเขาได้ กัปโปเพิ่งย้ายมาจากพีเอสวีไอนด์โฮเฟนมาอยู่กับลิเวอร์พูลในตลาดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านั้นเขาเล่นได้ดีทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติแต่จนถึงณตอนนี้แข้งดังในวัย ยี่สิบสาม ปียังเล่นไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควรภายหลังยิงไปแล้ว ห้า ลูกจากการลงเล่น สิบเก้า นัดในทุกรายการซึ่งมันก็ทำให้คนตั้งคำถามว่าเขาจะแทนที่โรเบโต เฟอร์มิโนได้หรือไม่หลังจากที่ดาวเตะชาวบราซิลเตรียมที่จะแยกทางกับทีมลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้ เจก็เปิดเผยนะฮะผมคิดว่าการที่บ๊อบบี้เฟอร์มิโนเล่นในตำแหน่งนี้มันถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะเกือบทุกคนที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันเรื่องนั้นมันถือว่าชัดเจนเป็นอย่างดีโคดี้กัปโปเพิ่งจะมีอายุ ยี่สิบสาม ปีและเขาก็เคยเป็นกัปตันทีมกับทีมเก่าของเขาตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาได้เป็นกัปตันทีมเร็วขนาดนั้นได้ยังไงกันแต่พอเขามาอยู่ที่นี่แล้วนะมันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าโอ้โอเคเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆเป็นคนที่ใจกว้างสุดๆอีกด้วยและเป็นคนที่เล่นเพื่อนทีมอย่างจริงจังอะไรประมาณนั้นนอกจากนี้นะครับเขาก็เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆอีกด้วยเขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเขาเล่นตรงริมเส้นก็ได้เล่นเป็นกองหน้าตรงกลางก็ได้เขาเล่นเป็นกองหน้าเบอร์เก้าก็ได้ยืนสูงกว่าปกตินิดหน่อยได้เขาลงเล่นในบทบาทนั้นได้ดีเหมือนกันแถมเล่นเป็นหัวหอกในระบบกองหน้าสองคนก็ได้ดีเหมือนกัน ดังนั้นเขาก็เลยสามารถสร้างการเล่นแบบของตัวเองได้มันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องเล่นแบบเดิมสักหน่อยเพราะมันไม่มีใครที่เล่นแบบบ๊อบบี้ได้มันไม่มีใครที่เหมือนบ๊อบบี้ จูดเบลลิงแฮมแจ้งดอร์ทมุนด์ต้องการย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้ สื่อรายงานนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้แจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ทว่าเสือเหลืองปฏิเสธเนื่องจากต้องการขยายสัญญากับแข้งรายนี้ออกไป ก่อนหน้านี้สื่อทุกสำนักรายงานเสียงเดียวกันว่าลิเวอร์พูลได้ถอนตัวในความสนใจจูดเบลลิงแฮมแล้วหลังสู้ค่าตัวดาวเตะในวัยสิบเก้าปีรายนี้ไม่ไหวและมองตัวเลือกอื่นในการเสริมทัพแทนแล้วกันนั้นล่าสุดนะครับชาร์ลส์ทอบอกนะครับผู้สื่อข่าวจากทางด้าน ทรานเฟอร์ ดอท คอม รายงานมาว่าเบลลิงแฮมได้แจ้งกับดอร์ทมุนด์ว่าเขาต้องการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยและหงแดงก็ได้มีการยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ราว สามจุดหกสี่ พันล้านบาทบวกกับโบนัสส่วนเสริมให้กับดอร์ทมุนด์เสือเหลืองอีกด้วย กระนั้นก็ดีดอร์ทมุนด์ได้ปัดข้อเสนอดังกล่าวเนื่องจากพวกเขาต้องการสัญญาใหม่กับมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ทว่าเบลลิงแฮมนั้นจะมีค่าสัญญาในช่วงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ราว สามจุดสี่ พันล้านบาท และจากสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ลิเวอร์พูลเลือกที่จะรอจนถึงช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อปิดดีลเบลลิงแฮมในราคาที่ถูกลงและมีข่าวเรื่องการถอนความสนใจออกมา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ